เออใช่ของตัวเองใช่เขาลืมแล้วล่ะ ยังค่ะ
ไม่นี่ไม่นี่ทำอะไรอย่างนั้นล่ะ
เขาก็จะสั่งสุดท้าย
ได้ค่ะแต่จะเป็นครีมชีสนะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
ไม่ค่ะภาษาคิดถูกเหรอ
ใส่แก้วนี้แล้วกัน
เนี่ยถูกปะล่ะ อันนี้เอาน้ำอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ทั้งหมดเท่าไหร่ ห้าสิบเดี๋ยวนะเก้าสิบสองบวกห้าสิบบวกสี่สิบหนึ่งร้อยแปดสิบสองจ้ะ
สแกนได้ไหม
ได้ค่ะ สแกนอยู่ข้างๆเลยนะ
ขอตังค์กับตัวหน่อย
แงบ
ร้อยแปดสิบสองบาทจ้า เอ้ยร้อยแปดสิบสองจ้าเหนอเหนอไหมคะเหนอ
เป็นคนที่ไหนกันเนี่ย
เป็นคนกรุงเทพ
เซฟ
กรุงเทพขอบคุณค่ะ อ้าวเนี่ยพี่คนกรุงเทพจริงด้วย
แล้วพี่อยากมีเซฟ
ไปเที่ยวไหนพี่
พี่ไปกินชีสเหรอ
อ๋อ ได้
กินชีสกินชีส
มัวเมาอ่ะมัวเมาอ่ะ เรื่องเมาเรื่องใหญ่ อ๋อ กลับมาเที่ยวบ้านแฟนพอดีเลย รถติดไหมใครมา
ไม่ติดเลย
แสดงว่าเขาไม่เที่ยวเที่ยวกันเนาะรอบเนี้ยเพราะทุกวันพ่ออะไรนะโหรถรถที่วิ่งมาเขาไปภูทับเบิกอะไรกัน
นี่มาจากลพบุรีป่ะเมื่อกี้
ไหนอะสระบุรี
อ๋อสระบุรีไง
นี่ไปเปลี่ยนจังหวัดให้พี่เขาเท่าไหร่
อ๋อชอบอ่ะ
อุ้ยนิ่ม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 เลย
อืมอ่ะ
ไม่มี มีไว้ทำไม
อ้าวใส่ถุงหมดละอืมไม่คะไม่น่าไหวแล้วต้องกาแฟสักแก้ว กินชีสหมดแล้วค่อยดึงถุงขึ้นนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ